ยาเสพติดกับอสมเนี่ยไม่ใช่เรื่องเก่าแล้วมาเล่าใหม่นะคะ แต่เป็นเรื่องที่เคยทำมานะคะ ตั้งแต่ เรามีการประกวดอสมดีเด่นระดับชาติ สาขายาเสพติดนี่เป็นสาขาที่ 4 ของการเฝ้าระวังป้องกันยาเสพติดในชุมชน อสมทุกท่านนะคะ แล้วก็พื้นที่ทุกคนก็ทราบนะคะว่าเรามีการประกวด และมีการคัดเลือกทั้งในระดับหมู่บ้านนะคะ แล้วก็มาตำบลอำเภอ จังหวัด จนเป็นระดับเขตระดับภาค จนเป็นระดับชาตินะคะ และพวกเราก็มีความคุ้นชินกับเรื่องปัญหายาเสพติด เพราะงั้นเป็นสิ่งที่อสมเรารับรู้ปัญหานะคะ และที่สำคัญเนี่ยเราเข้าถึงและเข้าใจ เพราะว่ามันอยู่ในพื้นที่ที่เป็นชุมชน อสมก็ดูแลในเรื่องของพื้นที่ชุมชนและหมู่บ้าน เราก็จะรู้นะคะว่าปัญหานี้นะคะไม่ใช่เป็นปัญหาไกลตัวแต่เป็นปัญหาใกล้ตัว เราทราบกันดี และอสมเราก็เป็นผู้มีจิตใจเสียสละนะคะ แล้วก็รักพื้นที่รักชุมชน ทุกคนในพื้นที่หมู่บ้านชุมชนก็เป็นเหมือนเครือญาติพี่น้องกัน เพราะงั้นการที่เราผันตัวมาเป็นอสมนะคะ แล้วก็มาเป็นอสมบัดดี้เนี่ยก็เป็นการสร้างบุญอานิสงส์นะคะให้กับพ่อแม่พี่น้องนะคะญาติใกล้ชิดเรานะที่หลงผิดนะคะแล้วก็ที่ไปติดยาแล้วก็ไปเสพได้เข้าสู่การบำบัด และมีการติดตามโดยบทบาทของอสมบัดดี้ที่อาจจะกล่าวต่อไปเนี่ยนะคะก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะให้ผู้เข้าบำบัดเนี่ยได้มีการเข้าสู่การบำบัดเป็นคนดีคืนสู่สังคมให้กับสังคมในชุมชนและหมู่บ้านของเรานะคะอสมเนี่ยเป็นอาสาสมัครกลุ่มแรกนะที่อยู่คู่กับประเทศไทย และไม่มีหน่วยงานไหนของระดับประเทศหรือต่างชาติเนี่ยนะคะมีอาสาสมัครเหล่านี้ขึ้นมา และที่สำคัญอสมเราเนี่ยเป็นกลุ่มชาวบ้านนะคะที่ประกอบอาชีพส่วนใหญ่ก็จะเป็นรับจ้างบ้างทำนาเกษตรกร และผันตัวเองมาเป็นจิตอาสาด้านหนึ่งนะคะมาเป็นอาสาสมัครในชุมชนอยู่คู่กับประเทศไทยแหละก็ 40 กว่าปีตรงด้านนี้นะคะสิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งที่ต้องเน้นก็คืออสมเราทำงานอยู่ภายใต้บริบทของ ดูแลพื้นที่ นะคะเดิมนี่มัน 8-15 หลังคาเรือนดูแลมีอสม1คน ปัจจุบันตั้งหลักเกณฑ์ใหม่นะคะอสม1ต่อ10ใช่ไหมคะก็ยังมีอสมเนี่ยอยู่ในพื้นที่แล้วก็ยังทำงานนะคะเป็นจิตอาสา แล้วก็ตรงด้านนี้จะเห็นว่าไม่มีอาสาสมัครอื่นใดที่อยู่ยาวนานเท่ากับอสมเรา แล้วก็สัดส่วนของการมีอายุในการทำงานเนี่ยส่วนใหญ่อสมเนี่ยเกินวัยกลางคนไปแล้ว แล้วก็อยู่เกิน 10 ปีขึ้นไปนะคะเพราะงั้นการที่อสมเหล่านี้นะคะอยู่ในการเป็นจิตอาสาเราจะเห็นได้ว่าเป็นเพราะว่าเรามีความรักนะคะในการเป็นอาสาสมัคร เป็น เครือข่ายของการเป็นอาสาสมัคร และที่สำคัญเนี่ยเรารักในการเป็นคนไทยด้วยกัน รักพ่อแม่พี่น้องเราถือเป็นเครือญาติ อันนี้เป็นจุดความสำเร็จอย่างหนึ่งนะคะของอาสาสมัครไทยที่ต่างชาติไม่มีแต่คนไทยมีได้ เพราะเรามีความรักมีจิตใจที่อยากจะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อันนี้ก็เลยทำให้ความเป็นอาสาสมัครอสมของเราเนี่ยนะคะอยู่ติดกับประเทศไทยยาวนานกว่าค่ะอสมนะคะที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินงานด้านยาเสพติดและเป็นอสมดีเด่นในระดับชาติ2559 ก็เป็นของจังหวัดระนองเนี่ยก็คือคืนคนดีสู่สังคมตรงด้านนี้นะคะแล้วก็มีการรวมพลังทุกภาคส่วนในพื้นที่เนี่ยนะคะให้มาทำงานด้วยกัน การเป็นอาสาสมัครทำงานให้ได้ประสบความสำเร็จเนี่ยเราต้องปรับแนวคิดนะคะแล้วก็เปลี่ยนวิธีคิดนะคะให้มันเป็นชีวิตที่เปลี่ยนแปลงใหม่ไอ้ตรงด้านนี้โดยมีมุมมองอะนะคะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นอะมันไม่ใช่เป็นภาระของคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นภาระที่ทุกคนเนี่ยต้องหันมาช่วยกันโดยเฉพาะปัญหายาเสพติดเนี่ยเราจะเห็นว่าหนึ่งมันมีความอันตรายใช่ไหมคะและที่สำคัญเนี่ยเมื่อเข้าไปเสพไปยุ่งเกี่ยวกันแล้วเนี่ยจะถอนตัวออกมานี่ยากมากแล้วก็เรื่องของสุขภาพร่างกายสิ่งที่อยู่รอบตัวของคนที่เสพเนี่ยเราจะเห็นว่ามันไม่เหมือนคนปกติทุกคนก็จะรังเกียจเพราะงั้นคนที่จะทำงานเกี่ยวกับข้องกับคนที่เสพยาหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องยาเสพติดเนี่ยต้องมีการเปลี่ยนการคิดของตัวเองใหม่นะคะ โดยที่ว่าเขาจะมีความเห็นใจนะเห็นปัญหาตรงด้านนี้อย่างเข้าอกเข้าใจและพร้อมที่จะเข้าหาแล้วก็เรียนรู้เขานะให้โอกาสเขา ว่าตัวเขานี่มีปัญหาอะไร เรานะคะอยากจะไปช่วยเขาได้อย่างไรบ้างเนี่ยมันเป็นเหมือนเราจิตอาสาเข้าไปหาเขาก่อนเลยนะคะอันนี้ก็เหมือนกันไอ้ที่อสมดีเด่นที่เกิดขึ้นมาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเพราะว่าเขาเห็นปัญหาเขามีจิตใจอยากจะช่วยนะคะอยากจะไปทำอะไรก็ได้ให้คนกลุ่มเหล่านี้ได้มีชีวิตที่ดีขึ้นได้มีจุดยืนในสังคมที่เขาอยู่อะนะคะไม่ถูกรังเกียจไปไหนสังคมก็ยังต้อนรับเขานะพ่อแม่พี่น้องก็ไม่อายนะที่ว่ามีลูกนี่เคยเสพยาเสพติดสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราต้องมาช่วยกันนะคะและอสมส่วนใหญ่ก็จะมีความคิดอย่างนี้นะคะแล้วก็เข้ามาทำงานในการที่จะช่วยเหลือผู้ที่หลงผิดแล้วก็เสพยาแล้วก็สู่การบำบัดนะคะแล้วก็ให้หายแล้วก็กลับเข้าสู่สังคมอย่างคนปกติได้ อสมบัดดี้นี้ก็เป็นกลุ่มอาสาสมัครนะที่ต้องเน้นความเป็นพิเศษของเขานะคะ กลุ่มเหล่านี้นี่ก็คือเราสามารถค้นหาเขาได้ก็จากอสมเรานี่แหละที่เคยทำงานมีประสบการณ์นะคะในเรื่องยาเสพติดคุกคีนะหรือเข้าไปช่วยเหลือในกลุ่มที่เคยติดยาหรือมีญาติพี่น้องที่เคยติดยาแล้วตัวเองก็เป็นอาสาสมัครกลุ่มนี้หรือกลุ่มที่เคยผ่านการประกวดอสมนะคะสาขายาเสพติดนะที่เราเรียกสั้นๆนะคะแล้วก็เข้าสู่เป็นอสมดีเด่นไม่ว่าจะเป็นระดับหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดหรือระดับชาติเนี่ยกลุ่มเหล่านี้เป็นกลุ่มแรกเลยเพราะถือว่ามีการปรับเปลี่ยนกระบวนการคิดแล้วนะคะมีความเข้าใจว่ากลุ่ม ผู้เสพยาเสพติดนี่เป็นกลุ่มคนที่ต้อง มีผู้ให้ความช่วยเหลือนะคะก็ให้โอกาสเขาแล้วก็นำเขาเข้ามาคืนสู่สังคมนะไม่ว่าจะเป็นด้วยระดับไหนไม่ว่าจะเป็นให้การศึกษาให้อาชีพหรือให้ความรู้ด้านสุขภาพอะไรต่างๆซึ่งเหล่านี้มันมีอยู่ในอสมเราอยู่แล้วนะคะคิดว่าไม่มีปัญหาที่พวกเราเนี่ยอสมเนี่ยจะเป็นอสมบัดดี้และลงไปทำงานด้านนี้เราตั้งตัวเลขไว้นะคะว่าเราควรจะมีอสมบัดดี้เนี่ยนะคะอย่างน้อยเนี่ยตำบลละ2คนนะคะซึ่งเราคิดว่าสามารถที่จะช่วยเหลือเพราะว่าประชาชนในตำบลหนึ่งก็มีประมาณ 100,000 มีอสมบัดดี้2คนเนี่ยน่าจะเหมาะสมที่สุดนะแล้วก็เป็นการนำร่องพอหลักสูตรนี้ไปเนี่ยเราก็จะให้อสมบัดดี้ในพื้นที่ สมัครเข้ามา แต่การหาอสมบัดดี้เนี่ยจำเป็นนะคะเพราะว่าอสมบัดดี้เนี่ยจะต้องทำงานเกี่ยวข้องกับผู้ที่เสพยาหรือผู้ที่กำลังบำบัดในเรื่องของการที่จะเลิกเรื่องปัญหายาเสพติดของตัวเองเพราะฉะนั้นอสมบัดดี้นี้ต้องไม่รังเกียจคน กลุ่มนี้นะคะต้องมีความเห็นอกเห็นใจ แล้วก็สามารถที่จะแนะนำให้ความรู้แล้วก็ติดตามเขาคืออสมต้องมีเวลา นะแล้วก็สามารถที่จะแบบทุ่มเทนะเข้าถึงปัญหาเข้าใจนะคะก็อยากที่จะพัฒนาเขาให้เป็นคนดีนะคืนสู่สังคมคืนสู่ครอบครัวของเขานะคะอันนี้ก็เป็นจุดหลักที่อสมบัดดี้ต้องทำ กรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะเราให้โอกาสอสมนะคะเราคิดว่าอสมบัดดี้เนี่ยควรจะมีอย่างน้อยตำบลละ2คนค่ะอสมบัดดี้เนี่ยนะคะ ขั้นตอนแรกเนี่ยจะต้องมีจิตใจที่ไม่เหมือนอสมทั่วไปเพราะต้องทำงานกับผู้ที่เสพยาเสพติดที่กำลังเข้าสู่การบำบัดนะคะเขาจะต้องมีหนึ่งไม่กลัวนะว่า ผู้ป่วยยาเสพติดเนี่ยเป็นคนที่น่ารังเกียจหรืออันตรายนะคะหรือเป็นปัญหา แต่เขานี่จะต้องพร้อมที่จะลงไปช่วยนะมีจิตใจที่อยากช่วยเหลือเห็นอกเห็นใจนะคะแล้วก็ ไม่ทอดทิ้งอ่ะไม่ทอดทิ้งให้เขาอยู่ มีเวลานะคะที่จะเข้าไปเยี่ยมนะคะเพราะงั้นอสมบัดดี้ต้องมีเวลาให้กับงานที่เขาต้องทำด้วยนะคะเพราะงานนี้เนี่ยต้องสร้างไม่ให้ผู้ที่เสพยาที่เข้าสู่การบำบัดเนี่ยกลัวหรือหวาดระแวงหรือไม่เชื่อมั่นในตัวของอสมบัดดี้คนนั้นเพราะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยอสมบัดดี้ที่จะทำงานด้านนี้คุณต้องถามตัวเองก่อนนะว่าเราเนี่ยพร้อมไหมที่จะเดินเข้าไปช่วยเขานะคะที่สำคัญเนี่ยเราเนี่ยนะต้องเป็นตัวอย่างด้วยนะคะในการที่จะทุ่มเท เพื่อให้คนที่มีตั้งใจนะหยุดยาแล้วเนี่ยเข้าสู่บำบัดแล้วเนี่ยได้ให้ออกมาหลุดพ้นจากการเสพยาอันนี้คิดว่าดีมากๆเลยถ้าอสมบัดดี้ได้ทำเนี่ยเป็นการช่วยครอบครัวของเขาเองช่วยประเทศชาติและที่สำคัญเนี่ยเราก็ได้เป็นเป้าหมายในการทำงานของอสมนะเราช่วยคนหนึ่งคืนสู่สังคมได้แล้วเนี่ยมันก็เป็นเป้าหมายในการทำงานของอสมบัดดี้นะคะในส่วนของการอบรมอสมบัดดี้เนี่ยนะคะกรมเราได้เปลี่ยนแปลงนะคะการอบรมใหม่อสมเราจะคุ้นชินกับการที่อบรมโดยเจ้าหน้าที่ใช่ไหมคะแต่ครั้งนี้เราไม่ใช่ค่ะเราจะมีวิดีโอการสอนให้แล้วก็อบรมออนไลน์นะคะอันที่หนึ่งเนี่ยอสมบัดดี้เนี่ยต้องผ่านการอบรมออนไลน์และมีความรู้ความเข้าใจ เปลี่ยนความคิดของตัวเองนะคะไม่รังเกียจแล้วก็ยินดีที่จะเข้าไปช่วยเหลือผู้ที่เสพยา อันที่สองนะคะเราต้องมีรายชื่อจากเจ้าหน้าที่มาให้เราว่ากลุ่มที่เราจะต้องดูแลพิเศษเนี่ยนะเป็นกลุ่มที่ต้องผ่านการบำบัดนะคะเพื่อต้องการให้เลิกการใช้ยาเสพติดเนี่ย ชื่ออะไรอยู่ที่ไหนนะคะพอเรารู้ทำความเข้าใจเสร็จเราก็ศึกษาดูนะคะว่า คนนี้เนี่ยอยู่ในหมู่บ้านใดอยู่กับใครบ้างเพราะอสมเราจะมีทะเบียนใช่ไหมคะเรารู้อยู่ว่าแผนที่หมู่บ้านกลุ่มคนเหล่านี้น่าจะอยู่ตรงด้านไหนเมื่อเราเรียนรู้เสร็จแล้วเราก็เตรียมตัวเองนะคะเราจะไปให้ความรู้เขาด้านสุขภาพเราก็ต้องมีความรู้ของเรานะคะด้านสุขภาพนะคะแล้วอันที่สองเราต้องรู้ว่ากลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยเขามีปัญหาสุขภาพหรือเปล่าเพราะงั้นอสมก็ต้องไปถามนะไปสังเกตดูนะคะสภาพการเป็นอยู่ของคนคนนี้นะคะเมื่อเราไปเยี่ยมบ้านนะคะเขาอยู่กับใครนะคะเขาอยู่อย่างไร หมายความว่ากินอยู่หรือมีคนดูแลนะคะอาหารการกินต้องทำตัวเองไหมสภาพร่างกายนะความสะอาดเรียบร้อยของสถานที่พักของตัวเองความสะอาดของปากฟันแล้วก็อะไรต่างๆเนี่ยเขาทำด้วยตัวเองได้ไหมแล้วก็เขาสนใจในเรื่องความสะอาดเหล่านี้ไหมอันนี้นะก็เป็นสิ่งสำคัญที่อสมบัดดี้ต้องสังเกตเมื่อเราไปเยี่ยมนะผู้ที่เสพยาที่เป็น เป้าหมายในการทำงานของเรานะคะหลังจากนั้นเสร็จ เราก็ต้องดูนะว่าเขามีปัญหาอยากให้เราช่วยเหลือไหมนะมีอาชีพมีเงินใช้นะอยากให้เราช่วยเหลือตรงด้านนี้ไหมให้เพื่อเราที่จะไป หา แหล่งที่จะจ้างเขาต่อนะหรือเอาปัญหานี้ไปสอบอะไรนะไป พูดคุย ในผู้ใหญ่บ้านหรือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะเพื่อจะให้การช่วยเหลือ อันที่สองนะคะก็ต้องถามเขาว่าเขาอาจจะอยากเรียนต่อเนื่องหรืออยากทำอะไรที่เป็นให้เรานะคะได้รู้ปัญหาแล้วก็มาบอกกล่าวให้กับคนที่ จะต้อง มาช่วยเหลือต่อไปตรงด้านนี้นะคะอันที่สาม สิ่งที่เราเห็นเราพบเห็นเนี่ยอสม.ต้องมาบันทึกนะคะและรายงานแล้วก็แจ้งให้กับเจ้าหน้าที่และผู้เกี่ยวข้องนะคะ แล้วเราไปครั้งแต่ละครั้งเนี่ยอย่าลืมนะคะต้องลงบันทึกว่าวันที่ครั้งที่นะคะแล้วเราไปเนี่ยเจออะไรบ้างแล้วก็เขียนนะคะก็ส่งรายงานอสม.บัดดี้เนี่ยเราผ่านการอบรมนะคะโดยออนไลน์แล้วเนี่ยความรู้ที่จำเป็นอะที่อสม.ต้องใช้บางครั้งเราลืมเพราะสิ่งหนึ่งเนี่ยเราก็มีเจ้าหน้าที่รพสต.นะคะหรือทีมหมอครอบครัวที่เราทำงานเป็นทีมเขาเนี่ย คนกลุ่มนี้จะเป็นที่พึ่งของท่านที่เป็นอสม.หมอบัดดี้เราอย่าทิ้งเขานะคะเราต้องกล้าที่จะถามว่าเอ๊ะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้ใช่หรือเปล่าถ้าเราสงสัยให้รีบถามพี่เลี้ยงเราก่อนก็คือเจ้าหน้าที่รพสต.หรือทีมหมอครอบครัวที่เราเข้าไปร่วมเป็นทีม นะคะแล้วเสร็จแล้วเนี่ย เราก็อาจจะชวนเขาไปเยี่ยมเป็นเพื่อนนะคะเพราะบางครั้งเนี่ยเราอาจจะแบบไม่แน่ใจว่าสภาพของผู้ป่วยผู้ที่ผ่านการบำบัดตรงด้านนี้มาแล้วก็ให้เราติดตามเนี่ย เป็นอย่างไรบ้างไปคนเดียวกลัวเราก็ชวนไปอาจจะเป็นอสม.ด้วยหรือทีมเจ้าหน้าที่ด้วยก็ไปด้วยกันก่อนนะคะจนเรามีความรู้สึกว่าเราเชื่อมั่นแล้วก็ไว้วางใจเขานะคะหรือถ้าเรารู้จักประวัติของกลุ่มที่ เราต้องดูแลผ่านการบำบัด เราก็เข้าไปเลยนะคะเข้าไปหาเขาเพราะว่าเป็นกลุ่มคนที่เราเคยคุ้นชินอยู่แล้ว แต่ถ้าเราไม่แน่ใจนะกลัวเราก็ชวนเจ้าหน้าที่ก็ได้เป็นเพื่อนกันหรืออสม.นะคะที่เป็นทีมเราในหมู่บ้านเนี่ยไปเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ยนะคะรู้สึกอุ่นใจเราก็ทำงานตรงนี้ได้นะคะอย่ากลัวที่จะถามแต่ให้เข้าไปหาปัญหาเหล่านี้ด้วยตัวเองและเราก็จะรู้ว่ามันไม่ได้น่ากลัวเหมือนที่เราคิดไว้นะคะ
เพราะฉะนั้นนะคะ วัตถุประสงค์ทั้งหมดนะคะ มีความคาดหวังร่วมกันอันนี้ต้องบอกว่าประเทศไทยเราไม่เหมือนประเทศอื่นนะคะเพราะฉะนั้นความคาดหวังของชุมชนก็คืออสม.บัดดี้เนี่ยจะต้องมีศักยภาพมีความรู้มีทักษะในการดำเนินงานด้านยาเสพติดอย่างถูกต้องตามแนวทางที่กำหนดไว้ นะคะอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าให้อสม.บัดดี้เนี่ยร่วมเป็นทีมสุขภาพนะคะในการติดตาม เราไม่ได้ไปลำพังผู้เดียวนะคะ ไปกับทีมของหมออนามัย ทีมของพยาบาล ทีมของหมอก็แล้วแต่กำนันผู้ใหญ่บ้าน เรียกได้ว่าเป็นชุดปฏิบัติการระดับตำบลนั่นเองนะคะเรื่องที่หนึ่งย้ำนะคะก็คืออสม.ต้องมีความรู้นะคะแล้วก็มีทักษะที่จำเป็นในการปฏิบัติงานด้านยาเสพติดอย่างถูกต้องตามแนวทาง ส่วนที่2ก็คือ เป็นทีมนะคะร่วมกับชุดปฏิบัติการระดับตำบล ไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะหมออนามัยเป็นคุณพยาบาลที่อยู่ในโรงพยาบาลก็แล้วแต่นะคะ บทบาทที่คาดหวังนะคะ ก็คือเรื่องของการประสานข้อมูลรายชื่อเพราะเราต้องมาดูนะคะว่าพี่เลี้ยงเนี่ยเขาได้มอบใครนะคะที่เป็นพูดง่ายๆก็คือเป็นกลุ่มเป้าหมายให้เราติดตามเราก็ต้องดูประวัตินะคะศึกษาประวัติพื้นฐานข้อมูลพื้นฐานของเขานะคะแล้วก็วางแผนร่วมกันนะคะกับพี่เลี้ยงทั้งหมดที่ได้กล่าวมาก็คือชุดปฏิบัติการตำบลนะคะว่าในกรณีนี้นะคะถ้าสมมุติเป็นนายกเนี่ยเราจะเข้าไปดำเนินการอะไรกับเขาบ้างเพราะฉะนั้นอย่างหนึ่งอสม.ต้องพกพาความรู้เรื่องการส่งเสริมสุขภาพนะคะแล้วก็ป้องกันโรคนะคะยิ่งในยุคโควิดเราก็เติมเรื่องโควิดเข้าไปด้วยนะคะแล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือว่าเวลาเราไปทำงานเนี่ยแน่นอนนะคะเราเรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่ นะคะคนที่เขาติดยาเนี่ย เขาไม่รู้หรอกค่ะว่าตอนนี้อสม.มีบทบาทเพราะนั้นเวลาเราเข้าไปเป็นทีมเนี่ยคงต้องอาจจะต้องแนะนำตัวนะคะ เราแนะนำตัวเพราะว่าเราเป็นคู่หูกับเขาเราแสดงเจตนากับเขานะคะบอกที่มาบอกความหวังดีนะคะให้กับเขาให้เขาได้ทราบนะคะว่าเรามาทำอะไรต่อไปนี้เราจะเดินไปด้วยกันแบบไหนเราก็มีสัญญาใจร่วมกันนะคะในการที่จะติดตามเขาบอกว่าอย่างน้อยปีละ4 ครั้ง นะคะเป็นสัญญาใจร่วมกันนะคะแล้วนอกเหนือจากการติดตามที่เรามาเจอที่บ้านอาจจะโทรศัพท์พูดคุยก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะคะก็อยู่ตามเขาเรียกว่าขึ้นอยู่กับสภาพนะคะการพูดคุยระหว่างอสม.กับนะคะผู้ติดผู้เสพยาที่เราเรียกว่าเป็นบัดดี้กันให้ได้เพราะฉะนั้นต้องผูกจิตผูกใจร่วมกันแล้วก็มีสัญญาใจร่วมกันนะคะแล้วก็ ต้องลงบันทึกนะคะก็ช่วยพี่เลี้ยงที่อยู่รพสต.เขามีแบบรายงานเขาเรียกแบบรายงานบสต.เราก็ไปบอกนะคะว่าเราไปเยี่ยมแล้วเขาก็จะได้ลงข้อมูลนะคะหรือพี่คุณพยาบาลทั้งหลายก็ไปบอกเขาก็ได้นะคะหรือเราจดบันทึกรายงานของเราก็ได้ว่าเรามีคนที่อยู่ในความดูแลของเราถ้าสมมุติเรามี2คนนะคะเราวางแผนอย่างไรเราก็บันทึกของเราไว้เป็นหลักฐาน อันนี้แหละค่ะจะสะท้อนถึงความก้าวหน้าหรือพัฒนาการว่างานของเราเนี่ยมัน สำเร็จไหมนะคะมันก็จะนำมาซึ่งความภาคภูมิใจ นะคะแล้วก็ ที่สำคัญที่สุดก็คือว่านะคะบทเรียนเหล่านี้ฉันคิดว่าบทเรียนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากเราไปเจอไปเยี่ยมแล้ววันนี้เราตั้งใจอย่างแต่ไปเจออีกแบบหนึ่งนะคะปัญหาเหล่านี้จะแก้ยังไงเอากลับมาปรึกษากับทีมของพี่เลี้ยงนะคะเพื่อที่จะวางแผนในครั้งต่อไปค่ะ หวังว่านะคะ กรมสนับสนุนบริการสุขภาพเนี่ยนะคะในฐานะที่รับผิดชอบนะคะเรื่องของการ ดำเนินงานเรื่องของการติดตามปัญหายาเสพติดในชุมชนเนี่ยนะคะโดยอสม.เข้ามามีส่วนร่วมหรือเราเรียกขบวนการนี้ว่าเราสร้างอสม.บัดดี้นะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการนี้จะเป็นการฟื้นฟูนะคะปัญหาที่ต้องบอกว่าหลังโควิดนะคะคนไม่มีกินคนว่างงานนะคะคนต้องบอกว่า พูดง่ายๆว่าปัญหาที่มันซุกอยู่ก็คือเรื่องเศรษฐกิจ แล้วคนก็จะไปหันไปติดยาไปลักขโมยมีอาชญากรรมเพิ่มขึ้นหรือเปล่า เพราะฉะนั้นถ้าเรา วางแผนแบบเขาเรียกได้ว่าร่วมด้วยช่วยกันโดยเดินบนฐานของการทำงานร่วมกันโดยเอายาเสพติดเป็นตัวตั้งนะคะแล้วก็ ลองสู้กับมันด้วยวิธีการต้องใช้คำว่าการเป็นคู่หูนะคะเรียกว่าล้างใจเขา ล้างบ้านนะคะแล้วก็ล้างชุมชนให้ปลอดยาเสพติดค่อยๆทำนะคะ ยังคิดว่าในอนาคตเนี่ยนะคะ ปัญหาเรื่องยาเสพติดจะต้องลดลงแล้วก็คลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นต้องขอขอบคุณทุกจังหวัดนะคะ ทุกอำเภอทุกตำบลนะคะแล้วก็พี่น้องอสม.นะคะอย่างน้อยตำบลละ2คนที่อุทิศตัวนะคะสำหรับโครงการนี้นะคะผลสำเร็จภาพรวมของประเทศนะคะในอนาคตที่จะเกิดขึ้นเนี่ย6 เดือนนะคะที่เรากำลังจะสร้างบทเรียนดีๆเนี่ยนะคะฉันคิดว่าถ้าสำเร็จไปได้ด้วยดีและมีการประเมินเป็นระบบเนี่ยเราคงเป็นที่ภาคภูมิใจร่วมกันว่าประเทศไทยทำได้ค่ะภาวะโควิดเข้ามาเนี่ยทุกคนต้องอยู่กับปัจจุบัน อนาคตจะยังไงก็ช่างมันแต่ถ้าเราลงมือทำตั้งแต่วันนี้นะคะ เรื่องยากแค่ไหนเนี่ยถ้าเราไม่ช่วยกันไม่มีทางสำเร็จ เรื่องยาเสพติดเป็นประเด็นหนึ่งนะคะที่ต้องอาศัยทัศนะในการมองนะคะว่า เรื่องนี้มันอยู่ใกล้ตัวเราแล้วถ้าเราไม่ลุกขึ้นมาจัดการเลยเนี่ยนะคะนับวันปัญหาก็คงต้องยิ่งเพิ่มขึ้น ใครอยากจะเจอวันดีคืนดีอาชญากรรม เข้ามาอยู่หน้าประตูบ้านเรา อยู่ใกล้ตัวเรา เราถือกระเป๋าเงินกว่าเราจะได้งาซึ่งเงินเอามากินเอามาใช้แต่ละวัน ก็ไม่รู้ใคร ที่เขาติดยาแล้วต้องการเอาเงินไปซื้อยา เสพติดนะคะแล้วก็มาปล้นชิงหรืออาจจะฆาตกรรม นะคะใครก็ได้เกิดขึ้นทั้งนั้นเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้คำถามก็คือว่าแล้วเราจะจัดการกับยาเสพติดอย่างไรนะคะ ต้องบอกว่าลองคิดดูนะคะว่า77 จังหวัดทั่วประเทศไทย 7,000 กว่าตำบลทั่วประเทศนะคะ คนที่ใกล้ชิด ชุมชนมากที่สุด นะคะก็คือคนในชุมชนนั่นเองแต่เราถ้าจะให้คนไทยกว่า 60 ล้านคนนะคะเข้ามาทำภารกิจเรื่องนี้ร่วมกัน ดิฉันมองว่าก็ยังเป็นเรื่องที่ไกลเกิน แต่ถ้าเอาใกล้เข้ามานะคะในส่วนที่เป็นเรื่องของสุขภาพ เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่ายาเสพติดเขาให้มองคนติดยาเสพติด เหมือนกับคนเป็นโรคเรื้อรัง รักษายังไงก็ไม่หาย แต่ให้เขามีความรู้สึกที่เขาอยากจะอยู่ที่ชุมชนเราจะไม่กันเขาออกไป ถึงแม้เป็นลูกหลานเราเราก็ต้องดูแลเขาให้อยู่ในชุมชนไปกับเราให้ได้ ให้เขาถูกควบคุมอยู่ภายใต้ความรักนะคะความที่ไม่ทิ้งกันอยู่ในชุมชนเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ที่จะพูดก็คือต้องปลุกพลังความร่วมมือร่วมใจ เอาคนของเราก่อนก็คือกลไกนะคะที่เป็นต้องใช้คำว่านักรบสีเทาแนวหน้าก็คือพี่น้องอสม.ทุกคน นะคะให้เข้ามา ทำหน้าที่นะคะในการที่จะช่วยนะคะเฝ้าระวังแล้วก็ติดตามเยี่ยมคนเหล่านี้แต่เราดูในเฉพาะประเด็นที่เป็นเรื่องของสุขภาพนะคะของลูกหลานนะคะหรือใครก็ได้ที่เขาติดยาแล้วก็รายงานเข้ามาที่ตัวของเจ้าหน้าที่ที่เป็นพี่เลี้ยงนะคะที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล นะคะหรือคุณพยาบาล นะคะคุณหมอที่อยู่ในโรงพยาบาลใกล้บ้านนะคะ เพราะฉะนั้นต้องถามว่าความร่วมมือครั้งนี้นะคะต้องบอกว่า ทั้งโลกเขาเห็นแล้วล่ะค่ะว่าการสู้รบกับเรื่องของยาเสพติดเนี่ยนะคะเขามีตัวแบบมากมายแต่สุดท้ายนะคะก็ต้องมาจบที่ เราทำอย่างไรที่เราจะร่วมมือร่วมใจกันคืนคนดีให้กับสังคม นั่นก็คือชุมชนต้องมีส่วนในการเข้ามาร่วมจัดการกับปัญหายาเสพติด นะคะทีนี้ก็จะพูดถึงบทบาทของพี่น้องอสม.นะคะที่มีอยู่กว่า 1,400,000 คนทั่วประเทศนะคะอสม.ไม่ใช่ทุกคนค่ะที่จะเข้ามา ลงในภารกิจนี้นะคะเพราะเข้าใจค่ะว่าเรื่องยาเสพติดเนี่ยเป็นเรื่องที่ เป็นโจทย์ยาก แล้วก็ดูน่ากลัวอาจจะทำให้ถึงอันตรายต่อชีวิตของตัวเองและคนในครอบครัวก็ได้แต่เรามีอสมนะคะที่เป็นอสมดีเด่นระดับชาติสาขายาเสพติดนั่นก็คือผู้ที่เขามีใจรักที่จะทำงานเรื่องนี้นะคะทำหน้าที่เคียงบ่าเคียงไหล่กับพี่เลี้ยงระดับรพสตนะคะแล้วก็คุณพยาบาลที่อยู่ในโรงพยาบาลนะคะ อันนี้เป็นแรงบันดาลใจค่ะที่ทำให้เกิดโครงการนี้เกิดขึ้นก็คืออสมบัดดี้ นั่นก็หมายถึงคำว่าบัดดี้นี่ก็คือเหมือนเป็นคู่หูอะค่ะ คนเราเนี่ยนะคะ สูงที่สุดนะคะที่ทุกคนอยากได้ก็คือกัลยาณมิตรคือเอาสิ่งดีๆเอาความรักความเมตตาความปรารถนาดีส่งให้กับเพื่อนของเรา เพื่อนคนนั้นอาจจะเป็นลูกเป็นหลานก็ได้ที่เขาอนาคตก็ไปติดกับดักก็คือเรื่องของยาเสพติดทำอย่างไรนะคะให้เราจะไปดูแลเขาอย่างน้อยที่สุดก็คือเรื่องของสุขภาพนะคะแล้วก็ทำอย่างไรให้เขาเนี่ยเลิกการใช้ยาให้ได้ นะคะอันนี้ถือเป็นประโยชน์สูงสุดต่อ แผ่นดินของเรา เป็นการคืนคนดีให้กับสังคมนะคะเปิดพื้นที่ทางสังคมในชุมชนเนี่ย ให้ลูกหลานของเราเนี่ยเข้ามานะคะแล้วก็ปรับความคิดของเขานะคะให้เขาเนี่ยเข้ามามีใจที่เข้มแข็งนะคะที่จะกลับตัวกลับใจนะคะ ใครมีความสุขที่สุดฉันคิดว่าคนที่มีส่วนค่ะทุกคนมีความสุขหมดรวมทั้งอสมที่สำคัญก็คือพ่อแม่ญาติพี่น้องเขานะคะต้องมีความสุขไปด้วยกัน